สวัสดีครับ วันนี้ถิ่นเกษตรบ้านเรามาอยู่ที่หมู่ 4 บ้านหนองกอง ตำบลนาบอกคำ อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เรามาที่สวนผสมผสานของคุณแม่อุไรนะครับ ท่านก็ได้ปลูกผักสวนครัวมากมายเลยทีเดียว ท่านสามารถนำไปจำหน่ายที่ตลาดได้ผลผลิตได้กำไรวันละประมาณ 300-400 บาทนะครับ บน เนื้อที่ ทำสวนผสมผสานแห่งนี้ 1 ไร่กว่าๆนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า หากท่านเข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็น ความรู้ ในการทำสวนนะครับ ก็จะเป็นแนวทางความรู้เบื้องต้นสำหรับท่านนะครับ เพื่อเป็นการไม่รอช้านะครับผมก็ไปทำความรู้จักกับคุณแม่อุไรพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปพบกับคุณแม่อุไรนะครับ ตอนนี้คุณแม่อุไรก็กำลัง เก็บบวบนะครับ สวัสดีครับคุณแม่อุไร
สวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้กำลังเก็บบวบอะไรครับ
บวบหอมค่ะ
บวบหอมเนาะ โอ้เริ่ม มีฝัก เริ่มดกแล้วครับผม ครับคุณแม่ก็กำลังเก็บนะครับตัด คุณแม่เก็บไปจ่ายตลาดวันนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับก็คุณแม่อุไรก็จะเป็น แม่ค้าขายผักนะครับ ท่านก็ได้ทำสวนผัก ไว้มากมายเลยทีเดียวนะฮะ พื้นที่ ทำสวนผักของแม่นี้ประมาณกี่ไร่ครับ
ไร่นึง
ประมาณไร่เนาะ ไร่เศษๆนะใช่ไหมคุณแม่
ไร่กว่าๆเนาะ
ดูกว้างมากเลยครับ
เพราะว่ามันมีถั่วด้วย มียาวมาก
อ๋อนี่ลูกใหญ่มากเลย ครับตอนนี้ก็ชมคุณแม่อุไรเก็บบวบหอมก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่แล้วก็จะสอบถามคุณแม่อุไร ความเป็นมานะครับ ในการ มาปลูกสวนผักแบบนี้นะครับ เพื่อไปขาย ในตลาดเป็นผลผลิตให้กับครอบครัวนะครับ คุณแม่ครับด้านล่างนี่ก็ปลูกผักด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อตอนนี้ก็เริ่มจะวายเนาะคุณแม่เนาะตรงข้างล่างเนี่ย
เก็บตะกี้เนี่ยมันเลยหมด
อ๋อเก็บไปขายในตลาดใช่ไหมฮะ
จ้ะ
นะครับ
เต็มกระเข่ง
โอ้กำลังขึ้นครับ ก็จะมี ผลเล็กๆกำลังเกิดตามขึ้นมานะครับ บวบหอมนะครับ
มันเพิ่งจะเริ่มได้เก็บนี่แหละ
บวบหอมนี้คุณแม่เก็บมากี่รุ่นแล้วครับ
สองค่ะ
สองรุ่น
จ้ะที่เก็บสอง
นี่ก็เป็นรุ่นที่สามใช่ไหมฮะ
จ้ะ
อ๋อครับ
ที่ค่ะ
โอ้ดูครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น แปลงที่กำลังตั้งอยู่ครับ คือคุณแม่ปลูกอะไรครับนะ
ถั่ว
ถั่วฝักยาวเหรอฮะ
ถั่วฝักยาว
โอ้
เรา
ครับผมมีเสา มีหลักไม้ไผ่นะครับ ก็จะเป็นเชือกขึงนะครับ
ดูยากขึ้น
นี่ครับ โอ้ จัดสวนได้สวยงามมากเลยครับ เป็นระเบียบเรียบร้อย
อันนี้เมนูใหม่ มันเป็นหมากกันค่อยไม้ไฟอีก ทั่วเนี่ย
โอ้นี่ ครับ ลูกยังใหญ่เลยครับ
นี่ถั่วฝักยาว
ฝักยาวนะครับ คุณแม่อุไรครับ ขอสอบถามหน่อยนะครับ คุณแม่อุไรทำ สวนผักแบบนี้มานานยังครับ
1 ปี
หนึ่งปี
ค่ะ
ครับ เก็บแล้วไปขายที่ไหนครับ
ตลาดนัดค่ะ
ตลาดนัดแถวแถวแถวบ้านเราใช่ไหมฮะ
ค่ะบ้านเรา
ครับ ภายในหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณแม่อุไรสามารถเก็บผลผลิต ผักสวนครัวของแม่เนี่ยไปขาย จำหน่ายแล้วได้กำไรประมาณวันละประมาณกี่บาทครับ
ก็ได้วันละ400-500นี่แหละค่ะ
400-500เลยเหรอฮะ
ค่ะ
โอ้ครับ
แต่มันก็ไปวันเว้นวัน
ไปวันเว้นวันเนาะ
ค่ะ
ครับโอ้ครับ ก็คือก็มีรายได้มาจุนเจือครอบครัว
เดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไป ของเพิ่งเริ่มออก
อ๋อ จะปลูกแบบเป็นช่วงๆใช่ไหมคุณแม่
จ้ะ ถ้าเราไปก็พอได้อยู่
ครับ ก็เราก็จะเก็บ ส่วนที่ จะไปขายได้แล้วก็จะเก็บเป็นคุณแม่เนาะ
จ้ะเก็บขายตามตลาดนัดบ้านเรา
อืมครับ ดูครับ คุณแม่กับคุณพ่อ มาทำสองคนนะครับ เป็นสวน ผักสวนครัว พื้นที่ประมาณ1 ไร่กว่าๆนะครับ ก็จะเริ่มปลูกผัก หลากหลายนะครับ ผมอันนี้ก็เป็นผักกาดอะไรฮะ
จ้ะ อากาศ กวางตุ้ง
ผักกวางตุ้งนะฮะ
อันนี้ก็กวางตุ้ง
ครับนี่ก็คือผักกวางตุ้งก็กำลังขึ้นเลยฮะ กำลังโตนะครับ
มันไม่ขึ้น
อันนี้อะไรคุณแม่คุมไว้
ผักกาดหอมมันไม่ขึ้น
อ๋อคุมไว้ยัง
ยังไม่ขึ้นค่ะ
ไม่ขึ้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ นี่ก็กวางตุ้งก็กำลัง เริ่มโตแล้วนะคุณแม่นะ
ดูผักกาด
นี่ผักกาดเลยฮะ
นี่แหละที่เก็บไปขายทุกวัน แต่
อ๋อนี่ผักกาดเขียวแล้วฮะนั่นไงฮะ
ค่ะผักกาดเขียวใหญ่
เขียวใหญ่อ๋อฮะ ต้นใหญ่ครับ
ก็เอาไปแต่ นี่คือเราไม่เอาไปขายเฉย
อืมครับ ที่เป็นดอกๆนี่คือสามารถ ทำพันธุ์ได้ไหมฮะ
ๆได้ค่ะ
ใช้เมล็ดเหรอฮะ
ค่ะ มันขึ้นเองนะเนี่ย
อ๋อจ้ะ
ก็อันเดียวกันนั่นแหละกับอยู่ใต้บวบ
อืมครับ
นี่ผักกาดขาว
ข้างบนก็จะจัดเป็นบวบนะคุณแม่เนาะเป็นแปลงบวบ
ค่ะ
และรองลงมาก็จะเป็น ผักกวางตุ้ง
ค่ะกวางตุ้งดอก
กวางตุ้งดอก ก็จะมีปลูกพริกแซม
ทำนิดๆหน่อย
ครับนี่ก็ปลูกพริกครับ
ๆพอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียงนะครับสวนผักของคุณแม่อุไร คุณแม่อุไรครับที่ตั้งเนี่ยอยู่ที่ไหนครับ
หนองกองหมู่4ค่ะ
ตำบลนาบอกคำเนาะ
ค่ะ
อำเภอเมือง
ค่ะ
จังหวัดกำแพงเพชร
ค่ะ
ครับผมก็ตั้งแต่ที่คุณแม่ทำมาเนี่ยคุณแม่มีความสุขมากไหมฮะ
มีค่ะ
ในการทำสวนเนาะ
ค่ะ
มีมากเลยเนาะ <laughs> ครับก็เรามาอยู่ท่ามกลางตรงจุดนี้
เราทำอย่างอื่นไม่ไหวแล้ว
จ้ะ
ต้องปลูกผัก
ครับ
ทำเศรษฐกิจพอเพียงพอ
ครับผม สุดยอดแล้วแม่
ค่ะ
<laughs> เนาะ กันนี่คือ
มะละกอด้วย
อ๋อมีมะละกอด้วย รอบข้างเขามีพวก มะม่วง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ มี พวกผลไม้อะไรบ้างฮะที่คุณแม่ปลูก มีมะม่วงมีมะละกอ
แต่มะม่วงมะละกอก็อาหารที่เรากินทุกวันนี่แหละ
รอบนอก ครับก็จะมีต้นขนุนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับผม ก็เนี่ยมะละกอก็สามารถไปจำหน่ายในท้องตลาดได้นะคุณแม่เนาะ
ค่ะ ของพื้นบ้านที่เรากินทุกวันนี่แหละ
จ้ะ ถั่วฝักยาวนี้คุณแม่ปลูกมากี่วันแล้วครับ
ปลูกวันที่25
25แล้วจะเก็บผลผลิตได้ประมาณอีกประมาณกี่วันครับ
25 เพราะว่า45 วัน
45 วัน ก็อีกประมาณสักเดือนหนึ่งเนาะใช่ไหมแม่
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นเนาะจ้ะ ครับคือตัวนี้คือแปลงถั่วของคุณแม่ก็อีกประมาณ1 เดือนก็จะสามารถไป เก็บไปจำหน่ายได้นะครับ
ค่ะ
ถั่วนี้เก็บ เมื่อผลผลิตออกมาเริ่มออกมาวันแรกแล้วอ่ะจะเก็บได้อีกประมาณกี่วันครับ
1 เดือน
1 เดือนเต็มๆเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะเก็บทุกวัน
ต่อไปก็จะเป็นการ
เขาก็มารับทุกวัน
สร้างรายได้ของเราทุกวันเลยเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
เขาจะเอารถมาใส่ทุกวัน
อ๋อเหรอฮะ ก็มีพ่อค้าที่เราติดต่อไว้แล้วนะคุณแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ เดี๋ยวคุณแม่พาเราไปดูตรงนู้นเนาะ ไปดู แปลงผักอันนี้ก็คือ
กวางตุ้งดอก
กวางตุ้งดอก
ไม่กล้า
อันนี้ก็คือก้านะครับ กวางตุ้งดอกนะครับ
ฝนมันตกทุกวันอ่ะ ผักมันก็เลยไม่สวย
ช่วงนี้ตกอย่างหนักเลยนะคุณแม่เนาะ3 วัน 4 วันติดติดกันเลยทุกคืน
อยู่บ้านตก
ส่วนข้างในแปลงด้วยนะแม่เนาะเดินไปผมว่ามันเละแน่ๆเลยใช่ไหมคุณแม่
ค่ะเดิน เดินไปถ่ายเองก็ได้
<laughs>
กลับมา
ดูครับ แปลงบวบหอมนะครับของคุณแม่กับคุณพ่อ เขาได้ทำไว้อย่างสวยงามนะครับ ลงตัวมากๆเลยฮะด้านล่างก็จะเป็น ปลูกผักนะครับ เสริม ตรงพื้นดินใต้ล่างนะครับ นี่ครับก็จะเป็น ผักกาดดอกนะแม่เนาะ
จ้ะ กวางตุ้งดอก
กวางตุ้งดอกนะครับผม ก็จะมี พืชผัก หลากหลายชนิดที่คุณแม่อุไรได้ปลูกไว้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่อุไรมากๆเลยนะครับ ที่พาพวกเรามาชมสวนผสมผสานนะครับ สวนผัก ที่คุณแม่ ทำแล้วไปจำหน่ายที่ตลาดเป็นประจำนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่อุไรมากๆนะครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ หากใคร เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นตัวอย่างนะครับในการทำสวนผสมผสานนะครับ นี่คือสวนผัก ที่ทำแล้วไปจำหน่ายตาม ร้านตามตลาดนัดจริงๆนะครับ ของคุณแม่อุไร ท่านก็ได้ทำ ผักปลูกผักแบบนี้ไปขายที่ตลาดทุกวันนะครับ ท่านก็สามารถสร้างรายได้ ให้กับตัวเองและครอบครัวเป็นประจำนะครับ ท่านก็จะมีรายได้เฉลี่ย วันละ 300-400 บาทนะครับ ไม่ต่ำกว่านะครับผม ครับเราก็มีพื้นที่เล็กๆน้อยๆประมาณ1 ไร่แล้วก็สามารถ ปลูกผักสวนครัวแบบนี้ได้นะครับ หากใครท่านใดคิดที่อยากจะทำสวนผักแบบนี้นะครับ ก็ หวังว่าจะ ทำให้ทุกท่าน มีความรู้เพื่อไปประยุกต์ไป ดัดแปลงสวนของตัวเองนะครับ ในการทำสวนให้สวยงามและ ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวนะครับ วันนี้ถิ่นเกษตรบ้านเราต้องขอลาไปก่อนนะครับ หากท่านใดชอบคลิปแนวนี้ช่วยกดติดตาม ช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่วยแชร์ด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจกับทางช่องเราเป็นอย่างยิ่งเลย วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับผม